คือทางเรามีหลักฐานนะครับ ว่าต้นทำข้อสอบให้เพื่อน ต้นบอกมาสิคุณทำเพราะอะไร ถ้าไม่บอก ผมจะให้คุณออกเลยนะ
เพราะเงินครับ คือต้นมันเคยจ้างให้ผมทำข้อสอบให้มันนะครับ 3,000
ผมผิดหวังในตัวคุณมากเลยต้น คุณกมล ที่รับลูกคุณมาเนี่ย เพราะว่าเป็นนักเรียนเรียนดี แต่ไม่ใช่ว่าจะเรียนดีอย่างเดียว คุณต้องพฤติกรรมตัวดีด้วย คุณเป็นครูเหมือนกันก็น่าจะเข้าใจ การสอบให้เพื่อนนี้ถือเป็นการทุจริตผิดกฎร้ายแรงของโรงเรียน เอาจริงๆเนี่ย ผมไล่ออกได้เดี๋ยวนี้เลย แต่เห็นว่านี่เป็นครั้งแรก เลยจะยกเลิกทุนเรียนฟรีของโรงเรียน
จริงๆก็แค่ให้โต้งกับลินสอบใหม่ ก็น่าจะพอ
จำไว้นะต้น โรงเรียนเป็นที่เรียน ไม่ใช่ที่หาเงิน ถามอะไร ไม่มีมารยาท คุณกมล เป็นครูทำไมไม่สอนมารยาทลูก
ค่ะ
คงไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกครับที่ใช้โรงเรียนเป็นที่หาเงินแบบเนี้ย
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก็เงิน200,000 บาทค่าแปะเจี๊ยะที่พ่อผมจ่ายไปไงครับ
มันไม่ได้เรียกว่าค่าแป๊ะเจี๊ยะ มันเรียกว่าค่าบำรุงการศึกษาโรงเรียน
แต่เงินค่าบำรุงการศึกษาโรงเรียนมันก็คือค่า
พอแล้วต้นพอ ขอให้ลูกฉันได้เรียนต่อ ค่าเทอมที่เหลือเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง ไปต้นไป
ก็ได้ แต่มีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง ผมจะตัดสิทธิ์สอบชิงทุนไปสิงคโปร์ของลูกคุณ
โอเค โอเค ไปต้นไป
เกี่ยวอะไรกันนะครับถึงผมเป็นเพื่อนลอกข้อสอบก็จริงอะแต่คะแนนที่ผมได้มามันก็มาความสามารถของผมล้วนๆนะครับ
ไอความสามารถนักเรียนคนอื่นก็มี แล้วคนที่เหมาะสมกับทุนนี้มากกว่า อย่างชนะพล นี่ถ้ารับเงื่อนไขนี้ไม่ได้ ก็มาลาออกไปดีกว่า นะครับคุณกมล
ค่ะ ไปต้นไป
And action.
ก็เงิน200,000 บาทค่าแปะเจียที่พ่อผมจ่ายไปไงครับอุ้ยเหี้ยพ่อพ่อพ่อ พ่อไม่มีพ่อมีแต่แม่
4 2 1ครับ
ไปต้นไป
เดี๋ยวมือกูวอร์มเมื่อกี้ มือกูวอร์ม กูไม่เคย
กล้อง speed and action
ฉลาดเกมโกงปิดกล้อง ปังกู